ครับพบกับ KruRa Waverider ในบทความร้อนและแก๊สนะครับ ซึ่งข้อที่ หนึ่ง นั้นจะเกี่ยวข้องกับอะไร เรามาดูกันเลยครับ โจทย์ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าอุณหภูมิของวัตถุชนิดหนึ่งเป็น ห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะครับ คิดเป็นหน่วยโรเมอร์จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ จากโจทย์นะครับระบุชัดเจนว่าอยู่ในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ทีนี้นะครับโจทย์ให้มาก็คือองศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นโรเมอร์จะมีค่าเท่าไหร่ เปิดสมุดเลคเชอร์เลยครับในในเรื่องนี้นะครับว่าเลคเชอร์ไว้ว่ายังไงบ้างนะครับ ในกรณีเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับการเปลี่ยนอุณหภูมินั้นเราแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือกรณีสูตรที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็กรณีสูตรเต็มส่วนนะครับ เต็มส่วนก็สังเกตว่าส่วนเป็นส่วนเต็มไม่ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับโอเคครับสำหรับโจทย์ที่ให้มาก็คือฟาเรนไฮต์กับโรเมอร์เราสามารถใช้กรณีเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็คือยกสูตรนี้ไปใช้เลยครับโอเคครับปิดสมุดโน้ตลงไปครับยกสูตรขึ้นมาครับ สูตรเราก็คือ R ส่วน C เท่ากับ F ลบสามสิบสอง ส่วน เก้า ได้มาแล้วนะครับ จากนั้นครับนักเรียนแทนค่าเลยครับ เราก็จะได้ว่า F คือ ห้าสิบ ตามที่โจทย์ให้มาลบกับ สามสิบสอง ส่วนด้วย เก้า เราจะย้าย สี่ ไปคูณ เพราะฉะนั้นใส่วงเล็บเข้าไปครับ แล้วก็ย้าย สี่ จากหารนะครับ จากหารย้ายมาเป็นคูณนะครับ จากนั้นเราก็จัดการอ้าวจากนั้นเราก็จัดการในวงเล็บนะครับ ปรากฏว่าในวงเล็บ ห้าสิบลบสามสิบสอง เหลือ สิบแปด สิบแปด หาร เก้า ได้ สอง นะครับ ก็จะกลายเป็นในวงเล็บคือ สอง นอกวงเล็บคือ สี่ คูณกันแล้วได้ แปด หน่วยเป็นฟาเรนไฮต์ครับคำตอบของข้อนี้ก็คือ แปด องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนจาก ห้าสิบ ฟาเรนไฮต์ไปเป็นโรเมอร์ได้ แปด โรเมอร์นะครับ ไม่ใช่ แปด ฟาเรนไฮต์ แปด โรเมอร์ครับ เขียนผิดนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น แปด โรเมอร์นะครับ แปด โรเมอร์นั่นเอง โอเคนะครับ โอเคครับ